Amway shop สำนักงานใหญ่มีอะไรบ้างไปดูกัน
มีอาร์ซี่สปาไปกันต่อ Health and Beauty Check มีห้องไลฟ์นะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำนะครับ มีที่นั่งให้นั่งเล่นนะครับ มีเคาน์เตอร์แบรนด์ มีคาเฟ่ มีสลัดบาร์ มีจุดจำหน่ายสินค้า มีจุดจำหน่ายสินค้า ก็มี co-working space ก็มีที่นั่งรอ มีเว็บไซต์นะครับที่สามารถดูข้อมูลกันได้นะครับ ก็มีบริการหลังการขายนะครับสำหรับเครื่องกรองน้ำหรือว่าเครื่องกรองอากาศนะครับที่มีช่างที่จะพร้อมในการที่จะ service นะครับ มีห้องน้ำ มีลานจอดรถ นี่คือ hall of fame แล้วก็มี Experience Center นะครับ ก็จะบอกประวัติความเป็นมาของแบรนด์นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง แต่วันนี้ปิดแล้ว มีข้าวสาร
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ Amway Shop สำนักงานใหญ่ที่รามคำแหงนะครับ เป็นจุดจำหน่ายสินค้านะครับ และการบริการต่างๆนะครับ ก็ยินดีสำหรับทุกคนที่สนใจในตัวผลิตภัณฑ์นะสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะครับสำหรับผมนะครับไอซ์นะครับก็ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกคนนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ